เปิดโล่งๆเลยค่ะ เมื่อก่อนจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสมัยเป็นโรบินสันนะ หมอปุ๊กบอกว่าซอยอยู่ข้างๆโจ๊กปริ๊นน่ะ นี่ไงนี่ไง เป็นซอยลับนะคะ ซอยลับอยู่ตรงนี้ ไข่น่ากินมากเลยอ่ะ หมูดูนุ่มมากด้วย ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นในฮะค่ะ ประจักษ์เพื่อนๆถึงแล้วนี่ ให้ดูหน้าร้านเขานะคะร้านนี้ จะมีหม่งหวอนะคะ แล้วก็หว่าโถยันวอยุนนะคะ อยู่ใกล้ๆกัน ลองชิมเป็นแก้วกระดาษเขาก็ได้ค่ะนะ แล้ว ดูว่าเราชอบรสชาติของน้ำร้านไหน โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลย ปากซอยจะมีป้านี่ไง ขายผักอยู่ตรงนี้ คุณป้าน่ารักมากนะ FC คุณป้าเขาเยอะนะคะเนี่ยลูกค้าคุณป้าเยอะมาก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ BTS สะพานตากสินค่ะ ตรงนี้นะคะ ถ้าหากเราเดินตรงเข้าไปเนี่ย จะเป็นท่าเรือสาทรนะคะ เป็นวันนั้นที่พาเพื่อนๆมาข้ามจำได้ไหมไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวสวนฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ขากลับนะคะ เดินข้ามสะพานกลับมา เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวตลาดบางรักกันนะคะ ตอนช่วงเย็น คลิปก่อนหน้านี้พาเพื่อนๆไปเที่ยววัดลุ่มเจริญศรัทธามานะคะ มีงานวัดถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะ วันนี้ที่ริศมา ตรงนี้นะคะวันนี้ที่ริศมาเนี่ยเป็นวันที่ 11 นะคะ กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ เวลาตอนนี้ก็ 5 โมงนะคะ 43 นาทีค่ะ เราข้ามก่อนนะคะ ตอนช่วงเย็นจะวุ่นวายมาก ร้านน้ำเต้าหู้ค่ะ เดี๋ยวบอกเป้าหมายของเรานะคะ จะไปซื้อข้าวหน้าเป็ดเจ้าอร่อยนะคะ ประจักษ์นะคะ ประจักษ์เป็ดย่าง ซึ่งข้ามฝั่งไปฝั่งตรงนู้น แล้วก็ขาหมูเทวดาฝั่งตรงนู้นเหมือนกันค่ะ อยู่ตรงข้างๆกับซอยตรงข้างๆโจ๊กปริ๊นนะคะ เดี๋ยวบอกถนนก่อนค่ะ ตรงนี้เจริญกรุงนะคะเพื่อนๆ เจริญกรุงตัดมาทางนี้ที่รถไฟเป็นสาทรเหนือ ทางนี้เป็นสะพานตากสินใช่ไหม ฝั่งถนนอีกฝั่งหนึ่งเป็นสาทรใต้ค่ะ ไปต่อนะคะ เราจะผ่านนะคะเซ็นทรัลบางรัก ซึ่งก็คือโรบินสันบางรักนั่นเอง ดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ถ้าไหนอยากมาหาของกินที่บางรักเนี่ยมาได้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนกลางวันนะคะ มาได้แล้ว เย็นๆก็มีขายมาได้ทั้งวันค่ะที่เนี่ย ถ้าตอนกลางคืนก็จะมีตลาดตรงนี้ เดินเข้าไปด้านหลังก็จะเป็นพวกโซน food court ร้านอาหารนะคะ ซอยนี้ค่ะ เมื่อก่อน มาบางรักนะคะ ชื่อมาบางรักเป็นตลาด เมื่อก่อนชื่อบางรักบาซ่า ปากซอยจะมีป้านี่ไง ขายผักอยู่ตรงนี้ คุณป้าน่ารักมากนะ FC คุณป้าเขาเยอะนะคะเนี่ยลูกค้าคุณป้าเยอะมาก มีหมดทุกอย่างค่ะอยากได้อะไรเดี๋ยวแกหยิบขึ้นมาให้หมด เดินเข้าไปเที่ยวได้นะคะมีเสื้อผ้าขายทางนี้ เจริญกรุง50ค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นทางด้านข้างนะคะ ไม่พาเข้าไปนะคะเคยพาเข้าไปอยู่แต่วันนี้เราผ่านก่อนนะ เพื่อนๆตรงเข้าไปอ่ะจะเป็นพวกเสื้อผ้านะคะตรงไปให้สุดจะเป็นโรงแรมแชงกรีล่าค่ะ เขาเอาร้านอาหารข้างหน้าเนี่ยออกไปหมดแล้ว เปิดโล่งๆเลยค่ะเมื่อก่อนจะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ใช่ไหมสมัยเป็นโรบินสันนะ เราจะมีงานอีเวนต์ไหมหรือจะมาถ่ายอีเวนต์ให้เพื่อนๆชมนะคะ ถ้าเป็นอีเวนต์บางรักเนี่ยเดี๋ยวพาเข้าไปค่ะพามานะคะแต่ว่าถ้าเดินถ่ายในห้างอ่ะส่วนมากลิศไม่ค่อยเดิน เดี๋ยวไว้ถ้าเขาจัดงานอีเวนต์มีโซนงานอีเวนต์ไม่รู้นะคะจะพามาเที่ยว แวะเข้าห้องน้ำทีหนึ่งค่ะไปไอ้นี่มานะคะไปงานวัดมายังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ชั้นบนชั้น3นะคะพวก เป้ รองเท้าหมวกอะไรเยอะเลยอ่ะ เกือบเสียตังค์แล้วอ่ะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ดีนะห่วงกินนะคะรีบออกมาก่อนกลัวเดี๋ยวจะกลับบ้านดึกอะค่ะ น่าเดินค่ะเพื่อนๆไม่ใหญ่แต่ว่าน่าเดินเดี๋ยวเราจะข้ามนะคะไปฝั่งตรงข้ามค่ะเป็นถนนเจริญเวียงนะคะ นี่เคยพามาท่องตามซอยหลายหลายรอบอยู่นะมันจะมีคลิปนะคะลองพิมพ์ search หาคำว่าตลาดบางรักเนี่ยน่าจะเจอคลิปลิสต์อยู่หลายคลิปเหมือนกันนะ ข้ามได้แล้วจะมีน้ำขมอยากกินน้ำขม หวาดโถค่ะ เดี๋ยวพาเดินเล่นเข้าซอยเจริญเวียงนิดนึงนะคะ นี่ จะมีร้านก๋วยจั๊บอยู่ร้านหนึ่งอร่อย ร้านหอมรันจวนค่ะ นี่ไงก๋วยจั๊บเพื่อนๆร้านเนี้ย แวะมาได้นะลิศแนะนำร้านไปก่อนวันนี้ยังไม่กินก๋วยจั๊บนะคะ ก๋วยจั๊บน้ำข้น ร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นในฮะค่ะ เป็ดย่างในสูงบางรัก แล้วก็เดินเข้าไปจะเป็นขาหมูตอกซุงนะคะ
ข้าวมันไก่หนังหนัง
บอกพิกัดค่ะนี่ขาหมูตอกซุงขาหมูตอกซุงนี่เคยพามาแล้วเคยพามาซื้ออยู่นะคะ เชลชวนชิมค่ะยังเปิดอยู่นะ โรงเรียนสัจจพิทยานะคะแล้วก็ตรงเข้าไปเนี่ยก็จะไปทะลุออกตรงถนนสาทรเหนือค่ะเดี๋ยวเราออกนะเราจะไปอีกซอยค่ะ จริงๆมันจะมีร้านขาหมูอีกร้านหนึ่งนะที่อยู่ริมถนนเลยไม่รู้วันนี้จะเจอคุณลุงหรือเปล่า บางรักเนี่ยขาหมูอร่อยหลายร้านเพื่อนๆแต่ทีเนี้ยเจ้าที่ลิจะไปเนี่ย ที่หมอปุ๊กส่งมายั่วเนี่ยลิยังไม่เคยกิน ก็เลยอยากกินนะคะไปลองซะหน่อย ถนนเจริญกรุง แถวแถว MRT วัดมังกรอ่ะเส้นตรงนั้นน่ะแถวแยกหมอมีจะมีขาหมู ที่เป็นถั่วค่ะเพื่อนๆอร่อยไหมอ่ะ <laughs> คอมเมนต์บอกหน่อยได้ไหมผ่านหลายรอบอยากกินอยู่นะคะ จริงๆถนนเจริญกรุงเนี่ยของอร่อยเยอะมากเลยอ่ะเป็นเส้นรองนะคะจากเส้นเยาวราชอ่ะ มีที่นั่งทานด้วยนั่งสบายๆนะคะตรงเส้นแอมไชน่าค่ะเพื่อนๆ แอมไชน่าทาวน์อ่ะ เวลาลิศไปเยาวราชอ่ะแล้วลิศไม่อยากเดินเบียดอ่ะลิศจะไม่ผ่านตรงถนนเยาวราชลิศจะเดินเส้นเจริญกรุงค่ะ ไปซื้อ พวกพันกี่น้ำเต้าทองอะไรพวกนี้นะคะเดินเส้นนั้นน่ะ ของกินอร่อยแล้วก็มีที่นั่งกินด้วยโจ๊กฮ่องกงก็อร่อยนะคะโจ๊ก สูตรฮ่องกงไข่เยี่ยวม้าตรง ใกล้ๆแอมไชน่าทาวน์ค่ะแล้วก็จะเป็นร้านข้าวต้มกระดูกหมูนะคะ ดูเซ็นทรัลจากฝั่งนี้บ้างดีกว่า ข้างหลังเป็น เซ็นเตอร์พอยต์พัท ตอนที่ไปวัดลุ่มเจริญศรัทธานะคะคลิปก่อนหน้านี้ริดรอรถเมล์แถวๆเนี้ยค่ะป้ายนะคะแถวๆตรงนี้แหละ ตรงนี้มีก๋วยเตี๋ยวค่ะที่เคยกินอยู่อร่อยนะตรงนี้นะคะ เป็นบะหมี่เป็นอะไรพวกเนี้ย หันกลับค่ะไป อย่าโอ้เอเลยเดี๋ยวมืดนะคะเดี๋ยวดึกๆพอดี เมื่อกี้แวะเข้าห้องน้ำก็ไปเดินโอเออยู่แถวซูเปอร์สปอร์ตนะคะเพื่อนๆ ซอยที่เมื่อกี้เราเดินออกมาคือถนนเจริญเวียงนะ เราจะเดินลงไปทาง โรงพยาบาลเลิศศิลป์นะคะฝั่งนี้เป็นฝั่งเดียวกันกับโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะ แต่เดินไม่ถึงนะ เดินก่อน ถึงก่อนค่ะเราถึงก่อน นี่ไงหว่าโถนะคะยันวายุน มาแล้วอ่ะซื้อนะคะ มีหล่อฮังก๊วยค่ะเพื่อนๆเอาขวดนึงก่อนเพราะว่า โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลย หนักอ่ะ มีหล่อฮังก๊วยมีจับเลี้ยงไหมเอ่ย จับเลี้ยงอยู่ข้างบนค่ะ แบกน้ำอีกแล้ว
เอาหลอดไหมคะ
ไม่เอาจ้ะ
50 บาทจ้ะ
กินแบบเป็นแก้วก็ได้เพื่อนๆเนี่ยกดกินเลยกดใส่แก้วกินได้เลยนะคะ ค่ะ เนี่ยกินหน้าร้านแล้วก็ทิ้งตรงนี้เลยบางทีลิศมารอรถสองแถวอะไรลิศก็มายืนกินนะคะ มีสองร้านเพื่อนๆเลือกเอานะคะว่าจะกินร้านไหนอันนี้หมงหวอนะคะ จะมีหม่งหวอนะคะแล้วก็หว่าโถยันวอยุนนะคะอยู่ใกล้ๆกัน ลองชิมเป็นแก้วกระดาษเขาก็ได้ค่ะนะแล้ว ดูว่าเราชอบรสชาติของน้ำร้านไหน ป้ายรถเมล์อยู่นี่เพื่อนๆ คนเยอะมากอะที่เนี่ย คนเยอะมาก นี่หมูแผ่น อุ้ยขอโทษค่ะ แผ่นหมูวะสวรรค์
ราสเบอร์รี่
ฝั่งตรงข้ามอาจจะมีโรงแรมที่พักนะคะ พวกโฮสเทลอะไรพวกนี้เยอะนะคะ นี่ไงนี่ไงประจักษ์เพื่อนๆถึงแล้วนี่ อร่อยร้านเนี้ยเพื่อนๆไม่รู้จักก็จากเพื่อนๆแนะนำนี่แหละ แล้วกินแล้วแบบอร่อยสมคำล่ำลือจริงๆ เอาคิวที่ไหนเอ่ย
กลับบ้านเหรอคะ
กลับบ้าน
อะไรคะ
เป็ดย่างกับหมูกรอบรวมกัน
150จ้า อย่างเดียวนะคะ
เท่าไหร่คะ
150จ้ะ
เป็นข้าวนะ
ค่ะ
<laughs> เท่าไหร่
ข้าวเป็ดหมูกรอบ
ข้าวเป็ดหมูกรอบ
80 บาท
80 บาท ถ้าเป็ดอย่างเดียวเท่าไหร่คะ
เป็ดอย่างเดียว60 บาท
เกือบไม่มีข้าวกินแล้วค่ะ เกือบได้กินแต่เป็ดกับหมูกรอบแล้ว ลิศอะมาถ่ายหลายรอบนะคะ แล้วก็เดินผ่านหลายรอบตอนนั้นช่วงโควิดไงคะ แล้วก็คิวเยอะมากเลยหน้าร้านอะ แล้วเพื่อนๆก็บอกลิศว่าใจแข็งกับร้านประจักษ์ได้ยังไง <laughs> ใจแข็งไม่ยอมกินนะคะ ไม่ยอมรออะไรแบบเนี้ย แต่คิวเยอะลิศไม่รอไง มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้ามาแล้วคิวอย่างเงี้ยลิศจะรอนะคะ ไม่มีคนข้างหน้า แต่จริงๆแล้วเขามีคิวพวก เดลิเวอรี่เยอะเลย ค่ะ เดี๋ยวเรารอคิวนะ 070 เพื่อนๆ อ่ะ <laughs> จะให้ดูทำไม
ด้วยนะคะ
อ่ะ ให้ดูหน้าร้านเขานะคะ ร้านนี้ จะมีแบบบางร้านอะที่เขาบอกอร่อยอร่อยนะคะ ที่เป็นร้านเก่าแก่อะไรเงี้ย บางครั้งเราไปกินมันก็ไม่ถูกปากเรา มันเป็นเพราะอาจจะเป็นเพราะแบบรสชาติอะไรเงี้ย มันลิ้นคนเรามันไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ บางอย่างอร่อยสำหรับคนหนึ่งไม่อร่อยสำหรับคนหนึ่งนะคะ เวลาลิศกินร้านไหนอร่อยไม่อร่อยถ้าอร่อยอะลิศจะบอกแต่ถ้าไม่อร่อยลิศจะไม่พูดนะ เพราะว่าบางคนเขากินอร่อยอะเพื่อนๆ
070 ค่ะ
ใช่ค่ะพี่ เอาใบ ตังค์ไม่ต้องให้ จะเอาตังค์ให้เขาไปอีก ไปค่ะนี่ได้แล้วนะคะได้เป็ดแล้วอันนี้เป็นอาหาร มื้อเย็นค่ะรีบกลับบ้านไปกิน ขากลับเนี่ยไม่เอื่อยเฉื่อยแล้วค่ะขามานี่นั่งรถนะคะเรื่อยเฉื่อยมากนั่ง77จากอนุสาวรีย์ชัยมานะคะมันก็ไม่ติดเท่าไหร่ใช่ไหมคะเพราะว่าเพิ่งจะ3 โมงกว่า ชั่วโมงหนึ่งค่ะจากอนุสาวรีย์ชัยมาที่เนี่ยอันนี้เป็นสิริก๋วยเตี๋ยวเป็ดบางรัก ร้านนี้ก็ยังไม่เคยกินอ่ะ อุ้ย ข้างในมีอาหารตามสั่ง ร้านนี้มีตุ๊กตา วันนั้นไป <coughs> ฉุนกับข้าว วันนั้นไป เล่นมา40อ่ะเพื่อนๆ พอมันจะลงแล้วอ่ะมันก็ปล่อยร่วงไปเลยค่ะคีบขึ้นมาได้แล้วอ่ะจะถึงกับช่องที่จะ หล่นอยู่แล้วอ่ะ ปล่อยลงไปก่อนนะคะเล่นไป40 บาทเสียได้ตังค์เลย เนี่ยค่ะร้านโจ๊กปริ้นนะคะ หมอปุ๊กบอกว่าซอยอยู่ข้างๆโจ๊กปริ้นน่ะ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวให้ดูร้านโจ๊กปริ้นก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าซอยนี้ โจ๊กปริ้นลิเคยกินนะคะกินหมูเขาไม่หมดสักทีหมูเขาลูกใหญ่มาก โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้าไข่ไก่ ให้ดูป้าย เดินเลยมาทางนี้นิดนึงค่ะ เจ๊หลีนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น เป็นหัวโค้งค่ะไปถ้าเราเข้าซอยนี้เราจะไป โรงพยาบาลเลิศศิลป์ทางด้านหลังได้นะคะ ทางนี้คือถนนศรีเวียง เนี่ยถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปนะคะเช้าๆของกินก็ขึ้นเยอะแล้วนะคะ เข้าไปทางด้านหลังโรงพยาบาลเลิศศิลป์ค่ะตรงไปก็จะมีร้านข้าวขาหมูอีกหนึ่งร้านแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดร้านใหญ่ๆอีกหนึ่งร้านนะคะ ถ้าจะเข้าทางด้านหน้าโรงพยาบาลเลิศศิลป์ก็เดินตรงไปทางนี้ค่ะ จะไปตัดกันกับถนนสีลมนะคะข้างหน้าเนี้ยตรงไปอีกนิดเดียวอ่ะก็เข้าถนนสีลมไปวัดแขกอะไรพวกนี้แล้วนะคะตรงไปก็จะเป็นศาลาแดงนะคะ แยกศาลาแดงอ่ะเพื่อนๆแต่ขากลับเนี่ยริจะไม่นั่ง77กลับแล้วค่ะเพราะว่า มันจะติดแล้วมันนานนะคะบางทีเนี่ยเคยนั่งทีนึงฝนตกเลยค่ะไปติดอยู่ตรงแถวแยกราชประสงค์ก่อนถึงแยกราชประสงค์อ่ะ3 ชั่วโมงนะคะกว่าจะถึงอนุสาวรีย์ชัยอ่ะ เข็ด <laughs> เหมือนแบบนั่งรถไปต่างจังหวัดเลยเหมือนนั่งรถไปชะอำอะไรแบบนี้เลยไกลนะคะ เข้าตรงด้านข้างๆโจ๊กปริ้นนะคะ ซอยนี้ค่ะ เป็นซอยลับนะคะซอยลับอยู่ตรงนี้ ขาหมูเทวดา เอาขาหมูไม่เอาหนังค่ะทานนี่ เพื่อนๆลิศบอกว่าจะซื้อกลับบ้านใช่ไหม
เอาไข่เอาอะไรไหมครับพี่
เอาไข่ด้วย มาแล้วอะกินเลยเถอะ แล้วประจักษ์ล่ะ แล้วข้าวหน้าเป็ดเราทำยังไง ให้ดูบรรยากาศนะคะซอย
เอามาเคยนะของจะอ้อยโลนึงเลยนั่นน่ะ ไส้พรุ่งนี้ของจะอ้อยโล
ได้แล้ว ไข่น่ากินมากเลยอ่ะหมูดูนุ่มมากด้วย เท่าไหร่คะ
60เจ้า
ใส่ไข่60 บาท เปิดถึงกี่โมงอะคะ
เปิดถึง2 ทุ่มพี่ เปิด 9 โมง
เปิด 9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มทุกวันไหมอะ ทุกวันปะคะ
ทุกวันค่ะแต่ว่ายกเว้นวันจันทร์เปิด9 โมงปิด6 โมงเย็น
อ๋อขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อร่อยมากเพื่อนๆมีคากิด้วย มันเขาอะละลายในปากเลยอะ
ไม่ได้เก็บโต๊ะเลย
ลิศไม่ได้สั่งมันนะคะแต่ว่าติดไปหน่อยนึง ละลายเลยอะเพื่อนๆแล้วเนื้อหมูอะจะนุ่มมาก น้ำซุปอะไม่หวานนะคะกลมกล่อมค่ะแล้วก็ไม่ได้เค็มด้วยรสชาติกลมกล่อมอะกินอร่อยมากเลยอะ สมคำล่ำลือค่ะอย่างเงี้ย
น้อง เบล กินด้วย
เดี๋ยวให้ดูร้านเขานะคะนี่ อยู่ในซอยปิดตัวเล็กไปหน่อย อร่อยมากเพื่อนๆแวะมานะ 9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มยกเว้นวันจันทร์ถึง6 โมงเย็น เวลามาถ้าไม่มีใครบอกลิศก็ไม่รู้นะคะว่าด้านในเขาอยู่ด้านใน ตรงนี้มีปาท่องโก๋ค่ะมีปาท่องโก๋ซาลาเปานะคะข้างๆโจ๊กปริ๊นอะ อิ่มแล้วกลับบ้านได้ โหอร่อยมีความสุขค่ะเพื่อนๆได้กินของอร่อยตอนแรกกะว่าจะซื้อกลับบ้านเป็นกับข้าวนะคะไปถึงนั่งกินเฉยเลยอ่ะ ประจักษ์นี่ต้องเอาไว้พรุ่งนี้แล้วค่ะ
เรือ
หวาโถร้านเนี้ย เขาจะได้กลิ่นสมุนไพรเพื่อนๆ กลิ่นสมุนไพรเข้มข้นค่ะ กินแล้วแบบว่าได้กลิ่นสมุนไพรชัดเลยแหละ แล้วก็ไม่หวานนะคะ เพราะว่าบางที่กินไปเหมือนกินน้ำต้มน้ำตาลนะเพื่อนๆนะ ที่ริศไปกินก็จะมีอาแปะที่ตรงเยาวราชตรงแยกเฉลิมบุรีนะคะ เดี๋ยวเราปิดคลิปกันดีกว่าไม่ต้องไปส่งริศแล้วค่ะมืดแล้วเดี๋ยวริศจะเดินไปขึ้น BTS นะคะตรงจุดเริ่มต้นที่ริศถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอะค่ะตรง BTS สะพานตากสินนะคะ BTS ตรงนั้นแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนขบวนตรงสยามค่ะเพื่อนๆ เปลี่ยนขบวนตรงสยามไปอีก 2-3 ป้ายก็ถึงอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะคะไม่อย่างนั้นนั่งรถเมล์นานมากค่ะ วันนี้ปิดคลิปนะคะเพื่อนๆปิดคลิปตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมและติดตามนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณมากค่ะ